สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาดูแผงโซลาร์เซลล์นะคะ เกิดจาก น้ำไม่ไหลอะค่ะ ลูกค้าบอกว่าน้ำไม่ไหลเกิดจากอะไร วันนี้เราก็เลยจะมา เช็คดูอาการ แผงโซล่าของเราที่อันนี้เราเคยตั้งตั้งมาก่อนแล้วนะคะ ทั้งหมดมันก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ สี่แล้วก็ ห้าหกกับอีกสองแผงฝั่งนู้นนะคะ ทั้งหมดมีหกแผงค่ะ นี่เราก็มาดูกันนะคะ ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรที่ทำให้น้ำมันไม่ไหล อ่านี่เราก็จะมีกล่อง โอเค อันนี้ก็จะเป็นแผงควบคุมนะคะ อ่าแผงควบคุมไฟ แล้วก็จะมาตั้งระบบใหม่ อ่ามามาเซตระบบดู อ่าต้องปิดปิด ปิดไว้ก่อนจะมาเช็ค ไฟเข้าอยู่ค่ะไฟเข้าแต่น้ำไม่ไหล แล้วก็จะมาถอดสาย เพื่อมาเช็คดูนะคะ ไฟทำงาน ไฟทำงานอยู่ อ๋อใช้ไม่ได้ค่ะแบบนี้มันมันช็อต อืมแสดงว่ามันช็อตกันนะคะ มันช็อตกัน อ่า มันช็อตกัน มันช็อตกันนะคะ ตามสาย โอเคค่ะทีนี้เราก็ต้องมาเช็คดูอีกว่ามันเกิดจากอะไรที่ทำให้ช็อต ค่ะ อันนี้เราก็มาสามาดูมาหาสาเหตุกันนะคะมาดูสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไร สายนี่มันก็จะมีการต่อเชื่อมกันนะคะ เราก็จะมาเช็คดูสายอีกทีนึง เราก็จะใช้วิธีการวัดเช็คอีกทีหนึ่งนะคะ สาเหตุเกิดจากปั๊มเสียนะคะ ช็อตรอบ ตอนนี้ก็เช็คปั๊มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอาการก็คือมอเตอร์มันช็อต ถ้าจะแก้ไขก็ต้องถอดถอด ท่อขึ้นมาจ้ะแต่ตอนนี้ก็รอ เจ้าของเขาพิจารณาอีกทีนะคะเราได้มาแค่ตรวจสอบและเช็คให้ค่ะว่าอะไรมันเสียเกิดจากอะไรและตอนนี้ก็ได้กลับคืนแล้วนะคะ วันนี้ก็พาทุกท่านมา ชมแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ